بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่ามาดะลีลุตตักดีริลอุมรีเยามัลมีซากนะครับนั่นก็คืออะไรคือหลักฐานที่ยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงจดบันทึก นะครับจดบันทึกซึ่งเป็นการจดบันทึกครั้งที่สองนะครับในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเอาคำมั่นสัญญาจากมนุษย์นะครับ มีรายงานหะดีษนะครับระบุว่าท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับถูกถามถึงอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่า วะอิซอะคซะร็อบบุกะมินบะนีอาดัมมินซุฮูริฮิมซุรริยะตะฮุมวะอัชฮะดะฮุมอะลาอันฟุซิฮิมอะลัสตุบิร็อบบิกุมนะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าและจงระลึกถึงขณะที่ พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าได้เอาคำมั่นสัญญาจากมนุษย์ในขณะที่มนุษย์ มนุษย์ในที่นี้หมายถึงมนุษย์ทั้งหมด นะครับพวกเขาอยู่บนหลังของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้พวกเขายืนยันด้วยกับตัวของพวกเขาเองโดยที่พระองค์กล่าวถามมนุษย์เหล่านั้นนะหมายถึงพวกเราทั้งหมดนะครับถามว่าอะลัสตุบิร็อบบิกุมข้าไม่ใช่หรือที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าของพวกเจ้ามนุษย์ทั้งหมดรวมถึงเราด้วยกล่าวก่อนที่เราจะถูกสร้างขึ้นมาแล้วว่าบะลา พระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราแปลว่ามนุษย์ทั้งหมดก่อนที่พวกเขาจะถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยพวกเขายอมรับถึงการมีอยู่และยอมรับถึงการเป็นเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วชะฮิดนาพวกเขาก็พูดบอกว่าพวกเราขอเป็นพยานว่าพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราอัลลอฮฺบอกอันตะกูลูเยามัลกิยามะติอินนากุนนาอันฮาซากอฟิลีนอัลลอฮฺตะอาลาบอกหากว่าพวกเจ้ากล่าวแล้วให้คำมั่นสัญญาแล้วแต่พวกเจ้าไม่ปฏิบัติตามพอถึงวันกิยามะห์พวกเจ้าก็จะมาพูดว่าแท้ที่จริงพวกเราน่ะหลงลืมละเลยต่อสิ่งที่พวกเราเคยให้คำมั่นสัญญากับพวกเอาไว้นั่นหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาเตือนเอาไว้แล้วฉะนั้นท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุถูกถามถึงอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้นะครับท่านกล่าวบอกว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุสอะลุอันฮาฟะกาล นะครับฉันเคยได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามถึงอายะห์นี้เหมือนกัน และท่านรอซูลก็กล่าวตอบซอฮาบะห์ที่ถาม อายะห์อัลกุรอานนี้กับท่านรอซูลบอกว่าอินนัลลอฮะตะบาระกะวะตะอาลา คอละกะอาดัมนะครับ อายะห์กุรอานนี้ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงสร้างท่านนบีอาดัมขึ้นมาเนี่ยซุมมะมะซะฮะฎอฮเราะฮูบิยามีนิฮิเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาสร้างท่านนบีอาดัมมาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาลูบหลังท่านนบีอาดัมด้วยกับมือข้างขวาของพระองค์นะครับ ฮัตตัสตัครจมินฮุซุรริยะตะฮู ลูบหลังท่านนบีอาดัมแล้วเนี่ยก็มีมนุษย์เนี่ยล่วงหล่นลงมาจากหลังท่านนบีอาดัมอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่สมัยท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามอยู่ใน อยู่ในสวรรค์แล้วใช่ไหมครับเมื่อมนุษย์ล่วงหล่นลงมาจากหลังท่านนบีอาดัมนั้นก่อนที่เขาจะถูกสร้างขึ้นมาให้มีชีวิตอยู่ในดุนยานี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องเร้นลับนะครับฉะนั้นการที่อัลเลาะห์ตะอาลาลูบหลังท่านนบีอาดัมและมนุษย์ล่วงลงมาจากหลังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าล่วงลงมาเป็นตัวแบบเราแบบนี้นะครับ แต่ท่านรอซูลบอกว่ามนุษย์ล่วงลงมาฉะนั้นมนุษย์ที่ล่วงลงมาจากหลังท่านนบีอาดัมกลุ่มแรกเนี่ยล่วงลงมาตามความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลารู้ว่าใครที่เขาจะล่วงลงมากลุ่มแรกซะก่อนท่านรอซูลบอกว่า เมื่อมนุษย์กลุ่มนั้นล่วงลงมาจากหลังท่านนบีอาดัมแล้วนะฟะกาละคอลักตุฮาอุลาอิลินญันนะฮ์วะบิอามัลิอะฮลิลญันนะตยะมะลูนอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวกับมนุษย์กลุ่มนั้นบอกว่าข้าได้สร้างคนกลุ่มนี้มาเพื่อสวรรค์นั่นหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลารู้อยู่แล้วว่าคนเหล่านี้ในภายภาคหน้าเขาจะเป็นชาวสวรรค์ และคนกลุ่มแรกที่ล่วงลงมาคนกลุ่มนี้แหละที่จะเป็นชาวสวรรค์อัลลอฮฺบอกว่าและพวกเขาก็จะทำการงานของชาวสวรรค์เมื่อเขามีชีวิตในดุนยาและบั้นปลายสุดท้ายเขาจะเป็นชาวสวรรค์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวเช่นนี้เพราะพระองค์รู้ว่าคนกลุ่มนี้เขาจะเป็นชาวสวรรค์ ซุมมามัสฮะฎอฮเราะฮุฟัสตัครจะมินฮุดุรริยะตันแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงลูบหลังท่านนบีอาดัมเป็นครั้งที่สองเมื่อนั้นก็มีมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่สองเนี่ย ล่วงลงมาจากหลังท่านนบีอาดัมฟะกาลอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวว่าคอลักตุฮาอุลาอิลินนารวะบิอามัลิอะฮลินนาริยะมะลูนข้าได้สร้างคนกลุ่มนี้มาเพื่อนรกหมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างเขามาและพระองค์รู้ว่าในบั้นปลายสุดท้ายเขาจะเป็นชาวนรกและเมื่อเขามีชีวิตอยู่ในดุนยาเขาก็จะกระทำการงานที่เป็นการงานที่ทำให้เขากลายเป็นชาวนรกนั่นเองนั่นไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างเขาและบังคับให้เขาเป็นชาวนรกแต่อย่างใดแต่พระองค์สร้างเขาเข้ามาแล้วพระองค์ย่อมรู้ดีว่าคนคนนี้ในภายภาคหน้าเขาจะกระทำความชั่วจนกระทั่งนำพาเขาไปสู่การลงโทษในฝ่ายนรกนั่นเอง มีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับเป็นหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรอิบนุลอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าว่า คอรจะอะลัยนารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะฟียะดิฮิกิตาบานท่านอับดุลลอฮ์อิบนุลอัมรอิบนุลอาสท่านเล่าบอกว่ามีวันหนึ่งท่านรอซูลเนี่ยเดินออกมาหาพวกเราเนี่ย ในขณะนั้นในมือท่านรอซูลมีหนังสืออยู่สองเล่ม บรรดาอุลามะบางท่านอธิบายบอกว่าหนังสือในหะดีษบทนี้หมายถึงหนังสือจริงๆในมือท่านรอซูลมีหนังสือสองเล่มจริงๆบรรดาอุลามะบางท่านบอกว่าเป็นการเปรียบเปยให้เห็นถึงภาพ แต่ในมือไม่ได้มีหนังสือแต่เป็นการเปยให้เห็นเพราะท่านรอซูลจะกระทำสิ่งหนึ่งในตอนท้ายหะดีษนะครับฟะกาลและท่านรอซูลก็พูดขึ้นบอกว่าอะตะดรูนะมาฮาซานิลกิตาบานพวกเจ้ารู้ไหมว่าหนังสือทั้งสองเล่มเนี่ยคืออะไรนะครับ บรรดาซอฮาบะห์บอกว่าลายารอซูลัลลอฮ์อิลลาอันตะอันตุคบิรนา พวกเราไม่รู้ท่านรอซูลนอกเสียจากท่านรอซูลจะบอกพวกเราว่าในหนังสือสองเล่มนั้นมันคืออะไร ฟะกาลลิลลซีฟียะดิฮิลยุมนาท่านรอซูลก็บอกว่าหนังสือที่อยู่ในเล่มมือขวาเนี่ยหนังสือที่อยู่ในมือขวาท่านรอซูลเนี่ยอยู่ในมือด้านขวาเนี่ยรอซูลกล่าวบอกว่าฮาดากิตาบุมมินร็อบบิลอาลามีนนี่คือหนังสือจากพระผู้เป็นเจ้าของพวกท่าน พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกนั่นหมายความว่าเป็นบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีฮิอัสมาอุอะฮลิลญันนะห์ในหนังสือเล่มนี้มีชื่อของชาวสวรรค์ วะอัสมาอิอาบาอิฮิม นะครับและมีชื่อของพ่อแม่ของชาวสวรรค์คนนั้นวะกอบาอิลฮิมและตระกูลของเขาว่าคนคนนั้นมาจากตระกูลไหนซุมมะอุจมิละอะลาอาคิริฮิมฟะลายุซาดุฟีฮิวะลายุงกซุมินฮุมอะบะดาและในตอนท้ายในหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนั้นมีการรวบรวมชื่อของชาวสวรรค์ทั้งหมดเอาไว้ในหน้านั้นโดยที่จะไม่สามารถเพิ่มหรือลดจำนวนของชาวสวรรค์ได้ตลอดไป ฟะกาละอัศฮาบุฮูฟะฟีมันอามัน บรรดาซอฮาบะห์จึงถามท่านรอซูลบอกท่านรอซูลถ้าเป็นเช่นนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะทำความดีทำไมในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลากำหนดมาแล้วว่านี่จะเป็นชาวสวรรค์จะมีจำนวนเท่านี้เลย ท่านรอซูลบอกว่าฟะฟีมันอามันยารอซูลุลลอฮ์อินกานะอัมรุกัดฟุริกะมินฮุท่านรอซูลสอนว่าอะไรพี่น้องเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสิ้นสุดลงแล้วจบแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วทำไมเราถึงจะต้องทำความดีอีกท่านรอซูลบอกซัดดิดูวะกอริบูให้พวกท่านทำให้ถูก และให้ใกล้กับความถูกต้องมากที่สุดฟะอินนะซอฮิบันญันนะยุคตะมุละฮูบิอามัลอะฮลิลญันนะวะอินอามิละอัยยุอามันวะอินอามิละอัยอามันเพราะท่านรอซูลบอกแท้ที่จริงชาวสวรรค์นั้น เขาจะมีชีวิตในบั้นปลายสุดท้ายแปลว่าการงานสุดท้ายของเขาจะเป็นการงานของชาวสวรรค์ในตอนท้ายก่อนจะตายแม้ว่าเขาจะทำความผิดมามาก ต่อมากเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าเขาตายในสภาพที่เขากระทำการงานที่ดีแล้วแล้วก็เขาจะเป็นชาวสวรรค์วะอินนะซอฮิบันนารยุคตะมุละฮูบิอามัลอะฮลินนารวะอินอามิละอัยอามันและชาวนรกก็เหมือนกันเขาจะตายในสภาพที่กระทำการงานที่เป็นการงานของชาวนรกจึงแม้ว่าเขาจะทำความดีอะไรต่างๆนานามาก่อนหน้านั้นซุมมะกาลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิยะดิฮิและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ชูหนังสือทั้งสองเล่มขึ้นฟานาบาดะฮูมาและท่านรอซูลก็โยนทิ้ง บรรดาอุลามะจึงบอกว่าการโยนทิ้งในที่นี้คือโยนทิ้งจริงๆแต่ในอีกความหมายหนึ่งก็คือทำมือว่าโยนออกไป ใช่ไหมครับฉะนั้นแสดงว่าในตอนต้นนั้นท่านรอซูลทำให้รู้ว่ามีหนังสืออยู่สองเล่มแต่ในตอนท้าย ทำว่าโยนออกไปประหนึ่งเหมือนกับว่าถือหนังสืออยู่จริงๆซุมมะกาละและท่านรอซูลก็กล่าวว่าฟะรกะร็อบบุกุมมินัลอิบาดฟะรีกุมฟิลญันนะติวะฟะรีกุมฟิสซะอีรท่านรอซูลกล่าวบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิ้นสุดตามการบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วฉะนั้นกลุ่มหนึ่งจะเป็นชาวสวรรค์และอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นชาวนรกนั่นเองนั่นหมายความว่าในการบันทึกครั้งที่สองนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่น้องเกิดขึ้นตอนที่หลังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างท่านนบีอาดัมมาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงลูบหลังของท่านนบีอาดัมจนกระทั่งว่ามีมนุษย์ล่วงหล่นลงมาถึงสองกลุ่มด้วยกันและคนกลุ่มแรกเขาจะเป็นชาวสวรรค์คนกลุ่มที่เราที่สองนั้นพวกเขาจะเป็นชาวนรกและทั้งสองกลุ่มก็เป็นกลุ่มคนที่ล่วงลงมาตามความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่อดีตแล้วว่าคนเหล่านี้ในภายภาคหน้าเขาจะทำความดีจนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาให้เขาเป็นชาวสวรรค์และคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะทำความชั่วจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คนเหล่านั้นเป็นชาวนรกตามความรู้ของพระองค์ซึ่งในครั้งนั้นก็เป็นการบันทึกที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่ที่สองนั่นเองยังคงหลงเหลือการบันทึกอีกสามครั้งสามครานะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันในบทเรียนถัดไปศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม